ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับกิจกรรมแรกที่เข้ามาก็จะเป็น Daily Login นะครับอันนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นเช็คอินอันที่พวกคุณมีปัจจุบันนี่แหละนะครับซึ่งจะหมดวันที่ 4 มิถุนายนเดือนหน้านี้นะครับประมาณนี้นะอันนี้เป็นข่าวแจ้งให้ทราบเฉยๆนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของคูณนะครับจริงๆมันก็คือมีคูณเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัวของบล็อก drop rate นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวของกิจกรรมมาส่งเสริมทำให้บล็อก drop rate เนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถามว่าคูณวันไหนบ้างนะครับคูณเนี่ยนะครับของรอบเรารอบนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด2วันนั่นคือตัวของวันที่24ถึงวันที่25นะครับแล้วก็ตัวของวันที่31นะครับถึงวันที่1นะครับจะประมาณนี้เนาะนี่ก็คือตัวของหน้าตาคูณครับใครเป็นสายฟรีจะเพิ่ม 50% ใครมีพรีเมียมจะเพิ่มอีก150นะครับใครมีตัวของปีกเงินด้วยนะครับก็จะเพิ่มอีก50อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับผมก็คือกิจกรรม Cabal Egg นะครับ Cabal Egg เนี่ย นะครับมันเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องไปลงดันนะครับแล้วก็ไปตีมอนเพื่อให้ได้ตัวของ Cabal Egg มา แล้วก็ตัวของระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่22และหมดวันที่5มิถุนายนนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมาประมาณ2อาทิตย์นั่นแหละนะครับแล้วก็ด้วยความที่ Cabal Egg เนี่ยนะครับมันจะ drop จากตัวของ monster นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะใช้ในกิจกรรมนี้คือ drop rate นะครับไม่ใช่บล็อกนะจะใช้ drop rate สำหรับการลงกิจกรรมอันนี้นะครับเรามาดูกันว่าดันไหนที่ได้บ้างหนึ่งก็คือแพนด้าครับเพนดาโกเนียมนะครับผมเพนดาโกเนียมครับแน่นอนครับเราจะมีจุดวนอยู่นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าต้องมาลอง test กันอีกทีนะครับมิลาสอีทแลนด์ครับหรือก็คือตัวของขวดขาวนะครับผมบัตรเงินบัตรทองนะครับตัวของเขาหักนะครับผม ขวดเขียวนะครับ ขาวฟ้าครับ105ครับเทมปัสนะครับผมดันอเวก4ธาตุนะครับ145หุ่นยนต์นะครับปีกใหม่ปีกเก่านะครับแล้วก็ตัวของ130ห้องสมุดครับ125แมลงนะครับ120ไลแคนครับแล้วก็ดันธาตุพรีเมียมทั้งหมด4ธาตุนะครับนี่คือของที่ออกทั้งหมดนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมมุติว่าตัวของแพนด้าใน drop ดีก็ส่วนใหญ่คนน่าจะไปกองกันที่แพนด้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าแพนด้า drop ไม่ดีนะครับมันก็จะมีดันที่ตัวที่พอจะปล่อยบอทได้ทุกคนก็น่าจะเป็นตัวของเนี่ยมาคินัทเอาโพสนะ145หุ่นยนต์ก็ดูจะไม่ยากเกินไปนะครับดันแมลงอะไรอย่างเงี้ยก็ดูจะไม่ยากเกินไป นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกห้องสมุดแหละนะครับก็จะเป็นพวกห้องสมุดอะไรต่างๆ ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูว่าจะบอทดันไหนก็ได้แล้วกันนะครับแต่ว่าดันอื่นเนี่ยอย่างพวกบัตรเงินบัตรทองเนี่ยมอนมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เน้นในการเคลียร์มอนนะครับถ้าเกิดว่าเจอมอนน้อยมันก็อาจจะ ไม่ค่อย drop นะอันนี้คือในกรณีที่ไม่ได้ drop สูงอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า drop rate มันดีหรือเปล่านะครับแล้วทีนี้นะครับใน กิจกรรมรอบนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถแลกรับไอเทมพิเศษได้ด้วยนั่นก็คือตัวของ Egg Bucket นะครับผมมันก็อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าจากที่อ่านเนี่ยก็น่าจะเป็น คือน่าจะเอาไว้แทนตัวของ Cabal Egg 100อ่ะ100อันอะไรประมาณนี้ก็คือแบบคล้ายๆกับคุณเอาหินตีบวกไป craft set อ่ะอารมณ์น่าจะประมาณนั้นนะครับของที่แลกได้นะผมก็จะมีตัวของ Astra Board Card ไว้ครับผม ก็อันเนี้ยน่าจะมีฝากสมุด นะครับยังไงก็ควรจะต้องแลกแหละนะครับผมแล้วก็ตัวของ Chaos Composer ครับที่ติด7วันมาด้วยแน่นอนครับพอมันติดวันมาแสดงว่าคุณที่แลกเนี่ยคุณอยากจะตี Chaos นะครับหรือคุณจะตี Chaos ขายก็ได้นะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แลกได้2ครั้งต่อ1สัปดาห์นะครับลองดูนะครับทุกคนว่าจะเอายังไงกันจะแลกขายไหมหรือว่าจะแลกตีนะครับก็โอกาสเติบโตอยู่ที่ดวงนะครับประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็นตัวของ DY Composer ครับ Weapon Armor แล้วก็ Bike นะครับแน่นอนว่าแอดน่าจะได้แก้มือตัวของมอเตอร์ไซค์อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวของเพชรอันเทนคิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นม่วงนะน่าจะเป็นตัวของลีม่วงนะครับถ้าเป็นลีม่วงเนี่ยสมควรเก็บอย่างแรงนะครับอย่าข้ามนะทุกคนนะ แล้วก็เหรียญ merit ครับเหรียญ merit เนี่ยมี2แบบ1ก็คือแลกเป็นรายวันครับ10ครั้งนะครับจ่ายแค่ตัวของ Cabal Egg นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแลกตรงนี้ครบแล้ว แล้วคุณบอกว่าคุณจะเอาอีกนะครับมันจะมีตัวของ20ครั้งต่อวันเหมือนกันแต่จ่ายตัวของ Cabal Egg เนี่ย5นะจากปกติจ่าย15แต่แลกด้วยการที่คุณจะต้องจ่าย DY กับหิน Chaos อย่างละ10ประมาณนี้ลองไปคำนวณกันดูว่าโอเคหรือเปล่านะครับต่อไปครับก็คือจะเป็นตัวของแหวน Happy Birthday นะครับที่ติด Penetration 50 มา นะครับอยู่ได้ 3 วันนะครับทุกคนถ้าอยากจะแลกใช้ก็ลองดูได้นะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็น Extreme Core นะครับประมาณนี้ที่เหลือจะเป็นยาแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวของ Potion of Luck ด้วยนะครับผม 10M นะครับสำหรับใครที่ยังแบบเงิน M ไม่ค่อยพอนะครับประมาณนั้นต่อไปนะครับกิจกรรม Daily Extra Drop นะครับผม อันนี้นะครับจะใช้ตัวของ Block Drop Rate ด้วยนะครับซึ่งกิจกรรม Daily Extra Drop เนี่ยจะมาวันที่ 22 หมดวันที่ 5 มิถุนายนเหมือนกันนะครับกับกิจกรรมอื่นเลย เงื่อนไขก็คือให้คุณลง dungeon ครับตัวของปีกเก่าปีกใหม่เพนดากเนียมนะครับซึ่งพอคุณลงจบแล้วเนี่ยมันจะมี drop item เสริมให้นะครับอย่างเช่นปีกเก่าและปีกใหม่เนี่ยนะครับมันจะ drop ตัวของ Gift Box of Hex เนี่ยมันคือกล่องที่เปิดแล้วได้ AZ ปกติอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นดันปีกเก่าอ่ะคุณลงเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะได้1กล่องใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงตอนกิจกรรมนี้เนี่ยมันได้2กล่องการันตี แบบการันตีนะวงเล็บว่าการันตี นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินนะครับช่วงนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแน่นอนครับปีกใหม่เนี่ยปกติไม่ drop ตัวของ Gift Box of Hex อยู่แล้วแต่รอบนี้ครับคุณลงคุณได้แน่นอน1กล่อง จากกล่องบอสท้ายเลยนะครับประมาณนี้ นะครับนี่คือกิจกรรมอันนี้นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับคือ Pentagonium Pentagonium เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคุณกำจัดบอส King of Hell Nick ได้นะครับหรือบอสท้ายได้แหละนะครับทุกคนจะมีโอกาสครับใช้คำว่าโอกาสนะ ใช้คำว่าโอกาสได้รับตัวของ Shining Jewel of Nick ครับเพิ่มเติมอีก1อันซึ่งมันจะคิด drop แยกกันจาก drop ปกตินึกออกไหมปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าคุณ drop รอบนี้คุณ drop Shining Jewel of Nick แล้ว1อันแล้วทีนี้เนี่ยไอกิจกรรมเนี่ยมันทำงานแล้วมันสุ่มว่าคุณ drop Shining of Nick จากกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะมันจะเด้งมาเป็น2อันครับ อาจจะอารมณ์ประมาณนี้นี่คือกิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า มันมีโอกาส ออกจากแค่ King of Hell Nick หรือเปล่า ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมันต้องใช้ drop rate นะเพราะว่ามันต้องตีตัวของ King of Hell Nick ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยต้องใช้ drop rate นะครับไม่แน่ใจว่ามีโอกาสออกจากกล่องไหมนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยตัวของ Shining Jewel of Nick เนี่ยครับสามารถออกจากกล่องได้ด้วยนะครับแต่อันนั้นมันคือ drop ปกติผมไม่แน่ใจว่า มันสามารถใช้บล็อก drop rate ได้หรือเปล่าแต่คิดว่าไอ้ Shining Jewel of Nick ที่ออกจากกิจกรรมเนี่ยนะครับน่าจะออกจากตัวของบอสอย่างเดียวเพราะนั้น drop rate นะปัจจุบันตอนนี้มีผลสูงมากๆนะครับสำหรับตัวของ drop rate ปกติ นะครับผมประมาณนั้นนะมีหมายเหตุนิดนึงครับสำหรับการท้าทาย dungeon เป็นปาร์ตี้มากกว่า1คนเนี่ยจะไม่ได้รับ Gift Box of Hex นะครับผมก็คือไอ้พวกดันปีกอ่ะ คุณลงไปเป็นตี้จะไม่ได้เบิ้ลนะครับประมาณนั้นโอเคกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมชิปปี้ซุปนะครับผม ชิปปี้ซุปเนี่ยวันที่22ครับหมดวันที่5มิถุนายนนะครับ มันบอกว่าให้คุณเนี่ยนะครับทำการล่านะครับตัวของ Fortune Pig ซึ่งจะปรากฏในแผนที่ Undead Ground ครับ Forgotten Root Mutant Forest ครับ แล้วก็ Pontus Forum นะครับ ซึ่งเจ้าหมูตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะออกแผนที่ละ 10 ตัว และจะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ หลังจากถูกกำจัดแล้วนะครับ เมื่อผู้เล่นทำการกำจัดFortune Pig ครับ จะได้รับการสุ่มรับไอเทมต่างๆ และมีโอกาสได้รับซุปหมูโชคดีด้วยนะครับ ซึ่งของที่ออกเนี่ยนะครับ ซึ่งของที่ออกก็จะเป็นตามนี้ก็จะมีพวกของเช่า costume ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับมีแหวนเช่ามีอะไรพวกนี้มีทั้งหลายทั้งแหล่มาเลยนะครับ ซึ่งแหวนเนี่ยนะครับมันไม่ได้ออกมาปกติแล้วตอนนี้มันจะติด Chaos Upgrade 5 มานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ได้ใช้นะทุกคนมันก็ต้องเอาไปขายทิ้งอยู่ดีนี่แหละ นะครับซึ่งแน่นอนครับของถาวรมีอยู่ชิ้นเดียวนั่นคือ Extreme Core Level 1 เท่านั้นนะครับส่วนซุปหมูโชคดีเนี่ยก็จะมีโอกาส drop จากในนี้ด้วยเช่นกัน นะครับซึ่งแนวที่ออกนะครับผมถ้าเป็น channel ปกตินะครับจะออกที่ 16 17 19 20 และ 22 นะครับส่วน channel Premium ครับจะออกที่ 3 6 9 12 และ 15นะครับประมาณนี้ และซุปหมูโชคดีเนี่ยนะครับสามารถเอาไปแลกของได้ซึ่งหลักๆแล้วจะเป็นใบดันที่อยู่ในนี้นะจะเป็นใบดันนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวของ Pixel Weapon Box ด้วย นะครับ สามารถแลกตัวของ พวก costume อะไรต่างๆเอามาใส่เล่นได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับ Pixel Weapon Box เนี่ยมันก็คือ costume อาวุธ อันใหม่ นะครับ ที่เขาให้ทดลองใช้นะครับ7วัน สำหรับคนที่ไปล่านะ ทดลองใช้ 7 วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเนี้ยนะครับผมถ้าคุณเจอนะครับก็แนะนำว่าแวะตีสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับตัวของชิปปี้ซุปนะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะได้ลองใช้ costume Pixel ดู นะครับว่ามันสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่ามัน rerun กลับมารอบหน้าก็อาจจะได้สุ่มมาใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่คือการอัปเดตของ Cabal Infinite Combo ทั้งหมดนะครับสำหรับในเดือนนี้นะครับผมเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของ iOS นะครับผม iOS เนี่ยนะครับแอดได้รับข่าวมาว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี้ยนะครับผมจะมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่อง iOS เข้ามาให้ทุกคนทราบนะครับแน่นอน นะครับว่ามันตามที่คุณรอคอยกันแน่นอนพอหลังจากที่จบการประกาศ iOS แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าสู่แพท59 ทันทีเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ จากที่เราเปื่อยกันอยู่ประมาณ 1 เดือนเต็มนะครับทุกคนใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะครับส่วนคนที่เล่นผ่าน iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีการชดเชยอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอประกาศดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแน่นอนครับเดี๋ยวพอมีประกาศจากพี่นัทเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวแวะจะทำข้อมูลให้เลยนะครับทุกคนโอเคครับก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมไม่ได้ใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝากตุนไมค์กับพอยของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยแล้วกัน นะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน